สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่องสาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสน มีไผคิดฮอดเลยาบ่นอ ไม่เห็นหน้าค่าตากันเป็นๆ มา 2 วันกว่า คิดฮอดคิดถึงหรืออยากป้อยปากแปะๆ อย่างอีฉันไหมคะ ส่งเสียงหน่อย มามื้อนี้สองเรื่องควบนะคะ สองเรื่องควบ เรื่องที่หนึ่งก็คือ ทำไมโตเกียวมิวสิกได้งานต่างประเทศเยอะจังเลย โอเค เข้าใจได้ว่าศิลปินหลายคนก็มาต่างประเทศ อันนี้ไม่เถียงนะคะ ไม่เถียง โอเคไหม เรื่องที่สองก็คือรีวิวงานไทยในซาเกรบที่จัดโดยสถานทูตไทยประจำกรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการี ฉันจะมารีวิวแบบหมดเปลือก อะไรเลิศอะไรไม่เลิศ ฉันจะเล่าสู่ฟังนะคะ ประเด็นเริ่มจากโตเกียวมิวสิกคือได้งานต่างประเทศหลายแต่ว่าติ โอ้ย หมอนี่รอใส่ปอกนะคะ หนึ่ง หมู่เจ้าต้องแยกแยะก่อนเนาะ คนไทยอยู่ต่างประเทศส่วนมากมาเฮ็ดงานมาแต่งงาน ก็เป็นคนอีสานส่วนใหญ่หรือต่างไอ้นี่ แล้วโตเกียวมิวสิกเข้าถึงกับทุกคนได้ง่าย โอเค อันนั้นยกเว้นใหม่พัชรีไว้นะ ใหม่พัชรีลำไยเอาไว้ตรงนี้ก่อน ใหม่พัชรีคือเลิศที่สุด number one นะคะ number one โอเค ใหม่พัชรีนี่คือ number one จะให้โตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำเป็น number two ก็ไม่ผิดนะ อันนี้อย่า อัน FC ใหม่ก็อย่ามาให้ข่อยเด้อ ข่อยก็มักแม่ใหญ่ใหม่คือกันเนาะ FC โตเกียวมิวสิกก็อย่ามาด่าฉันว่า เอ้ย ทำไมเอา number two number อะไรก็ว่าไป สิบอกว่าสังคมเมืองนอก พี่น้อง สังคมเมืองนอกมันอยู่ด้วยความเงียบเหงา มันก็ไม่ได้ว่าใช่เงียบเหงาหรอก พอถึงหน้าซัมเมอร์มันก็เป็นหน้าแบบว่าสร้างสรรค์สีสันเนาะ หลายคนก็ฟังเพลงตามกระแสใดๆ มา แม่นบ่ ถ้าสิเป็นหมอลำจ๋าเลย มันก็มีวัยรุ่นยุคใหม่ที่เข้ามา แม่นบ่ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเพลงอินดี้นู่นนั่นที่อินเทรนด์เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นโตเกียวมิวสิกตอบโจทย์ตรงนี้ ตอบโจทย์ตรงนี้ นักร้องหน้าตาดี หน้าตาน่ารัก ได้ทั้งแนวอินดี้ แนวหมอลำ หรือจะเป็นสตริงไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้น ก็เลยตอบโจทย์ทำไมได้งานเยอะนะคะ ถึงแม้ว่าอ้ายไหมไทย เอานี้ขอพูดก่อนเนาะ บางคนก็สิเป็น FC พ่อใหญ่ไหมไทยก็สิมาให้ข่อย พ่อใหญ่ไหมไทยแล้วก็เป็นสายหมอลำนู่นนั่นนี่ เด็กยุคใหม่ตอนนี้ก็มาอยู่เยอะ แต่คนที่มีศักยภาพในการจัดงานก็เท่าหนึ่งเท่าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อผู้เพิ่นจัดงาน ถ้าเป็นสายบันเทิงเป็นสายหมอลำ โอเคก็ผ่าน หรือว่าทุนหนาจังซี่เพิ่นก็รอดได้ เพิ่นก็สามารถเอามาได้ เพิ่นก็ซาวเสียงได้ว่านู่นนี่ใดๆ แต่ถ้ามือใหม่หัดขับนะ มือใหม่หัดขับสิไปเอาแต่แนวเจ้าของมักก็บ่ได้พี่น้อง ลางเทื่อ อันแม่นอยู่เอาหยังมาเพิ่นก็เบิ่งอยู่ มันก็เบิ่งอยู่ แต่ว่าในหน้างานมันก็บ่ม่วนจังซี่น่ะนะ แต่ถ้ากรณีขายบัตรน่ะ โตเกียวมิวสิกตอบโจทย์หมด เพราะว่าเขาได้หมด เอาแม่ใหม่ไว้ต่างหากนะ แม่ใหม่เอาไว้ต่างหากนะ ไม่เกี่ยวกันนะ ใหม่พัชรีเอาไว้เลยยังไงนั่นก็คือตีกินโซตาย อันนี้ว่าเรื่องจริงเนาะ เพิ่นได้ทุกแนว เพิ่นได้ทุกแนว บ่ว่าสิเป็นหมอลำ ลูกทุ่งสตริงใดๆ มันตอบโจทย์ความม่วนความซื่นในพี่น้องคนไทยอยู่ในต่างประเทศ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ทำไมโตเกียวมิวสิกตีกินงานต่างประเทศ ทำไมถึงเรียกว่าโตเกียวมิวสิก ไม่เรียกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นจ้าง ผยบ. ผยบ. เพิ่นอ้างว่าเพิ่นเสียงบ่ดี แต่ด้วยจริงๆ แล้วถ้า ผยบ. มาคนเดียวก็เลิศ แต่ว่าในการร้องเพลงแม่นบ่พี่น้อง มันก็ต้องมีการสับเบรกกันเด้ เพิ่นก็เอาพนักงานเพิ่นมา เพื่อพอเพิ่นดันพนักงานเพิ่นให้มาแสดงแม่นบ่พี่น้อง พนักงานจะได้มีงานด้วยนู่นนั่นนี่ แต่พนักงานเพิ่นนักร้องในค่ายก็เลิศไง เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่เขาได้โตเกียวมิวสิก พูดถึงทั้งค่ายนะ ไม่ได้พูดถึงแค่นักร้องตัวคนเดียวหรือใดๆ เนาะ เรื่องที่สองทีนี้นะ อย่าเว้าไปยาวหลาย เว้าหลายยายห่าง งานซาเกรบวันเสาร์บ่ งานนี้เจ้าภาพคือสถานทูตไทยประจำกรุงบูดาเปสต์นะคะ รีวิวรวมๆ นะ พูดจากใจนะ แม้เจ้าหน้าที่จะมาดู ก็น้อมรับที่จะมาด่าฉันนะคะ บอกเลยบ่เลิศ สิ่งที่เลิศคืออะไร สถานที่ได้นะคะ อยู่กลางใจเมืองไปมาสะดวกนะคะ สถานที่ได้ไปมาสะดวก เวทีได้ เวทีได้ แต่ไม่เลิศคืออะไร ไม่เลิศคือการแสดง ไม่เลิศคือการประชาสัมพันธ์ เจ้าบ่ประชาสัมพันธ์บ่บอกไผ ไม่เลิศอีกวันหนึ่งคือวันจัดงาน เพราะว่าคุณจัดงานวันเสาร์ คนไทยส่วนมากในซาเกรบน่ะ หรือว่าบูดาเปสต์ เอ้ย ไม่ใช่ เขาพูดผิด ในโครเอเชียในต่างประเทศส่วนมากเราจะหยุดงานกันวันอาทิตย์ เจ้าจัดวันเสาร์จะจัดให้ไผ แม่นแล้วเจ้าอยากโชว์ให้อันคนต่างชาติเบิ่ง ต่างชาติเขาไม่ได้สนใจคุณเลย เมื่อวานฉันจะบอกเลย เอาจริงๆ เขาก็เดินผ่านไปผ่านมา การขายของก็ไม่ได้อะไร เพราะคุณไม่ได้ announce เป็นก่อนหน้า ข้อยไปซาวเสียงมาแล้ว เขาบอกว่า แจ้งแม่ค้าในซาเกรบ 1 อาทิตย์ก่อนหน้า ผู้ใดสิไปแพลนงานให้เจ้าได้ ร้านอาหารเขาก็ยังทำงานอยู่คือเก่า ร้านอื่นเขาก็ทำอยู่คือเก่า ไอ้เงินค่าเช่าที่ 250 เขาไม่ได้ซีเรียสหรอก เอาความเป็นจริงแล้วอะนะ แต่ว่าการประชาสัมพันธ์คุณตกค่ะ คุณตกมากนะคะ แล้วการแสดงเทิงเวทีเข้าใจว่า เอาเด็กน้อยมาโชว์มวยไทย มาโชว์รำไทยมาจากเมืองไทย ทุ่มงบประมาณไปตรงนั้น ทุ่มงบประมาณในสถานที่ไปอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ทุ่มงบประมาณในการเอาเชฟมา เอาเชฟมาโชว์ในการทำอาหารไทย อาหารไทยที่คุณทำคืออะไร ข้อยก็ได้กินอยู่ ข้อยได้กินอยู่ ข้อยได้บารมีนำเพื่อนสาวนะคะเนาะ ก็ได้นั่งโต๊ะกับแขกผู้มีเกิบนิดนึง ก็ได้ชิมอยู่ ก็ได้ชิมข้าวตัง แล้วก็ทอดมัน ทอดมันเขาก็ไปเสิร์ฟให้ ก็ได้กินอยู่ แต่ว่าในการเป็น VIP เจ้านั่นจะไปล้อมไว้ แล้วก็มีเชฟ มีเสิร์ฟแชมเปญอยู่ในคอกฮั้วนั่น บ่มีไผเข้าไป ฝรั่งเขาก็บ่ ข้อยเข้าใจอยู่ว่าเจตนาเจ้าอยากให้ฝรั่งเข้าไป แต่ไผสิเข้าไปในเมื่อเจ้ากั้นฮั้วไว้พ่อเอ้ย ไม่เลิศ บอกเลยว่าไม่เลิศ แล้วเพลงนะคะ เพลง หมู่เจ้าว่าฝรั่งเขาสิเต้นหน้าเวทีติ ฝรั่งเขาบ่ได้เต้นหน้าฮ้านค่ะ ถ้าเจ้าบ่เปิดประเด็นให้ เจ้าบ่เห็นติตอนแลง เพราะพวกข่อยอันม่วนอยู่ ฝรั่งก็เข้ามาจอยนำ ขอเพลง เอาจริงๆ นะ เพลงไม่ต้องอะไรมากมายเลย แม้กระทั่งเปิดไผ่พงศธร คนบ้านเดียวกันแค่นั้น มีฟีลเพลงไทยก็แล้ว ไม่ใช่ดนตรีระนาดนิ่งหน่อง นิ่งหน่อง นิ่งหน่อง ไม่มีใครแคร์ค่ะ เพราะเขาได้ยินจากร้านนวดมาเยอะมากค่ะ เพราะบอกว่าขอเพลงที่มันอันนี้แน่ เขาสิได้ยาวหน้าฮ้านกัน คนที่ไปจอยน่ะ เขาอุตส่าห์ไปนะ ฉันจะบอกคำนี้เลยนะ เพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นงานไทย เขาให้เกียรตินะ เขาถึงไปนะ เออ พูดจริงๆ แต่เธอน่ะอยู่โลกแยกโลกส่วนตัวของเธอ เปิดแต่เพลงฝรั่งอีหยังกะบ่รู้ ฝรั่งเขาก็บ่ได้เอนจอยค่ะ เพราะว่าเขามางานไทยเขาอยากได้กลิ่นอายของความเป็นไทยนะคะ อันนี้บอกให้ฟัง จะไปถึงหูเลยก็ได้ เพราะไม่ได้แคร์นะคะ เออ เว้าสู่กันฟังนี่แหละ จะได้ปรับปรุงครั้งหน้า เออ จะได้ให้มันดี จะให้ม่วนจอยกว่านี้นะคะ คุณอยากได้คนเข้าร่วม ใดๆ พอขอเพลงบอกว่าจั่งใด เราเปิดไม่ได้เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ เพลงฝรั่งเจ้ายังเปิดได้ เป็นหยังเพลงไทยเจ้าสิเปิดบ่ได้ เพราะการจัดงานในต่างประเทศในยุโรปนะคะ การที่เรายื่นขออนุญาตนะ organizer รู้ดี รู้ดีทุกคน ยื่นขออนุญาตกับอำเภออันนึง แล้วก็ไปยื่นกับลิขสิทธิ์อีกอันนึง เวลาเราจ่ายลิขสิทธิ์เราเหมาจ่ายค่ะ ในยุโรปนะคะ เราเหมาจ่ายจะเปิดอะไรก็ได้นะคะ เราเหมาจ่ายครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยเพลงยุโรปนะคะ เราเหมาจ่ายลิขสิทธิ์ครั้งเดียว จ่ายแบบเหมาค่ะ เพราะฉะนั้นบ่ต้องมาอ้างกับฉันจ้ะ เอ้ย เปิดหมอลำไม่ได้ เพราะว่าลิขสิทธิ์ ตั๋วไผนี่ ตั๋วเลยาติ วาย ฉันเฮ็ดงานมาก่อนเธอ อย่าว่า แม่นแล้ว เฮ็ดเอาพอแล้วแล้ว ถ้าว่าซั่นก็จัดอยู่เฮือนพุ้น ถ่ายรูปเอา ไปโชว์ทางการเมืองไทยเด้อ อันนี้ฝากให้คิดเด้อ ข้อยเว้ามาแล้วข้อยสูน ข้อยสูนตั๋ว อันบาดเนี่ย แม่ค้า โอเค แม่ค้าซาเกรบไม่มีอยู่แล้ว มีร้านนวดร้านหนึ่งมาจากซาเกรบเนาะ เออ นู่นนั่นนี่ ก็มีเครื่องเงิน มีน้ำมัน ก็คือออยล์นวด ออยล์ทาอะไรอย่างนี้แหละ มันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า interesting นะ ขายลูกชิ้น ก็มีแต่ซุมคนไทยซื้อกิน หมู่เจ้าเห็นฝรั่งไปซื้อกินบ่ โอเค มีมาม่ามา อันมาม่าที่มาเป็นสปอนเซอร์แจกฟรี แล้วก็เบียร์สิงห์ เบียร์สิงห์ไม่มีฝรั่งมาซื้อกินเลยจ้ะ มีแต่พวกอีฉันเป็นคนไทยค่ะ ฉันจะบอกให้ เออ เพราะว่ารอบๆด้านน่ะเป็นบาร์ ตอนแรกข้อยก็นั่งบาร์เด้พี่น้อง ข้อยก็นั่งบาร์ ข้อยแนมเบิ่งอันเวทีเนาะ นู่นนั่นนี่ เออ จนเด็กๆมานะ เด็กๆเพื่อนๆคนไทยมาก็มาจอยกัน คือคนไทยเฮาไปไสเฮาอุดหนุนคนไทยนำกันอยู่แล้วแม่นบ่ เราก็ซื้อเบียร์สิงห์จ้า บ่เลิศ คนเธอหลาย สถานที่เธอดี งบเธอหลาย แต่เธอจัดงานออร์แกไนซ์บ่เลิศ ฉันฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า แล้วแต่จะไปถึงหูนะ จะได้ปรับปรุงนะจ๊ะ จากใจอีฉันนี่แหละค่ะ เลยาชาแนล ปากแปรๆ แซะทุกเรื่องนะคะ บ๊ายบาย